สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็พบกับคุณครูไข่มุกนะคะ ปิดเทอมที่ผ่านมานักเรียนเป็นอย่างไรกันบ้างคะในวันนี้นะคะ คุณครูไข่มุกก็จะสอนวิชาประวัติศาสตร์ แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียน ค่ะ วันนี้คุณครูไข่มุกก็จะมาสอนกันในเรื่อง อาณาจักรชาติไทยเรานะคะ ว่ามีอาณาจักรและความเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับชาติไทยเราค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ นักเรียนก็ต้องมารู้ก่อนว่าจุดประสงค์ของการเรียนรู้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งเลย อธิบายอาณาจักรชาติไทยพอสังเขปได้ เมื่อเราเรียนแล้วนะคะ เราก็จะสามารถอธิบายเกี่ยวกับอาณาจักรของชาติไทยเราได้ค่ะ สอง มีทักษะการแก้ปัญหา สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ข้อนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเนี่ยได้ทำงานเป็นทีมนะคะ เราต้องรู้จักทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุขนะคะ และรู้จักการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยนะคะนักเรียน สาม ตระหนักให้เห็นถึงคุณค่าแผ่นดิน เป็นพลเมืองที่ดีของสังคมได้ ข้อนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ การที่เราเนี่ยจะอยู่ร่วมกับคนได้อย่างมีความสุขในสังคมนะคะ ต้องเป็นพลเมืองที่ดี รู้จักประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนนะคะ นักเรียน จะทำให้สังคมของไทยเราเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีมากๆขึ้นไปอีกนะคะ นักเรียน ภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ ก็จะเป็นแผนที่ประเทศไทยเรานั่นเองนะคะ ไหนลองหาสิคะว่าสงขลาอยู่ตรงไหน อ่า อยู่ตรงบริเวณนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าสงขลาอยู่ทางภาคใต้ ประตูสู่ภาคใต้ก็คือ จังหวัดชุมพรนั่นเองนะคะ นักเรียน อ่า รูปทรงของมันก็คือเหมือนด้ามขวานทองเลยใช่ไหมคะ การแบ่งยุคสมัยนะคะนักเรียน การจัดแบ่งยุคทางประวัติศาสตร์ของไทยนั้น สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงแสดงพระทัศนะไว้ในพระราชนิพนธ์นะคะ เรื่องตำนานหนังสือพระราชพงศาวดาร ในพระราชพงศาวดาร ฉบับพระราชหัตถเลขาเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นเองค่ะนักเรียน การตั้งถิ่นฐานของผู้คน นับตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ถึงยุคประวัติศาสตร์ตอนต้นนะคะ การเข้ามาของอารยธรรมใหญ่คือ อินเดียและจีน ถ้านักเรียนเปิดดูในแผนที่โลกใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่าประเทศจีนและประเทศอินเดียเนี่ยมีพื้นที่ที่กว้างและใหญ่มากๆเลยนะคะ เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นะคะ ประเทศอินเดียและประเทศจีน จีนเนี่ยนะคะ จีนแผ่นดินใหญ่ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าแผ่นดินใหญ่ แล้วก็นอกจากแผ่นดินใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วเนี่ย ยังมีประชากรที่เยอะมากๆเลยนะคะ นักเรียน ถ้าเทียบกับประเทศไทยเราเนี่ย ประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าเป็นเมืองเล็กๆ เมืองหนึ่งในประเทศจีนเลยก็ว่าได้นะคะ ต่อไปเลยนะคะนักเรียน ยุคสมัยของการค้านะคะคริสตศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นะคะนักเรียน ก่อนสมัยใหม่ รัฐสมบูรณาญาสิทธิราชสยาม การปฏิวัตินะคะในช่วง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และกำเนิดรัฐประชาชาติในทางทฤษฎี การปฏิวัติ สิบสี่ ตุลานะคะ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นั่นเองค่ะ สมัยอาณาจักรสุโขทัยนะคะ เป็นมาอย่างไรนะคะ นครรัฐของไทยเนี่ยค่อยๆเป็นอิสระจากจักรวรรดิขแมร์อ่านักเรียนสงสัยว่าขแมร์คืออะไร ปัจจุบัน ก็คือประเทศกัมพูชาหรือเขมรหรือว่าขอมนั่นเองนะคะ ที่เสื่อมอำนาจลง ในการปกครองก่อนที่สมัยอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยนะคะ มีการเสื่อมอำนาจลงเนี่ย ในสมัยนั้นเนี่ยก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนั่นเองค่ะ กล่าวกันว่าพ่อคุณศรีอินทราทิตย์ทรงสถาปนาราชอาณาจักรที่เข้มแข็งและมีเอกราชเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด อาณาจักรสุโขทัยมีการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชนั่นเองนะคะ หรือสมัยก่อนเขาเรียกว่าพ่อปกครองลูกนั่นเองค่ะ อาณาจักรสุโขทัยนะคะแผ่ขยายดินแดนออกไปอย่างกว้างขวางนะคะ ในรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ผู้ประดิษฐ์ตัวอักษรไทย หากเป็นช่วงเวลาสั้นๆ เสถียรภาพของอาณาจักรได้อ่อนแอลง ภายหลังจากการสวรรคตของพระองค์นะคะ พระองค์เนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่มีความปรีชาสามารถอย่างยิ่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการรบและการประดิษฐ์ตัวอักษรไทยนะคะนักเรียน ในเวลาไล่เลี่ยกันนะคะ พระยามังรายได้สถาปนาอาณาจักรล้านนาขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสอง โดยได้ขยายอำนาจมาจากลุ่มแม่น้ำกกและอิง สู่ลุ่มแม่น้ำปิง พญามังรายได้สร้างเมืองเชียงใหม่ และทรงมีสัมพันธ์อันดีงามกับพ่อขุนรามคำแหงแห่งสุโขทัย อาณาจักรเชียงใหม่หรืออาณาจักรล้านนา มีอำนาจสืบต่อมาในลุ่มแม่น้ำปิงนั่นเองค่ะ เมื่ออาณาจักรสุโขทัยเริ่มเสื่อมอำนาจลงนะคะ ก็จะมีอาณาจักรใหม่มาแทนนะคะ นั่นก็คืออาณาจักรอยุธยา ผู้สถาปนาอาณาจักรอยุธยานะคะ นั่นก็คือพระเจ้าอู่ทองนั่นเองนะคะนักเรียน พระเจ้าอู่ทองทรงก่อตั้งอาณาจักรอยุธยาในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งในช่วงแรกนั้นไม่ได้เป็นศูนย์กลางของชาวไทยในดินแดนคาบสมุทรอินโดจีนทั้งปวง แต่ด้วยความเข้มแข็งนะคะ ที่เป็นทวีคูณเพิ่มเพิ่มมากขึ้นไปนะคะ ประกอบกับวิธีการทาง สร้างความสัมพันธ์กับชาวไทยในกลุ่มเล็กๆกลุ่มต่างๆนะคะ และก็รวบรวมมาเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นนะคะนักเรียน เข้ามาแทรกแซงสุโขทัยอย่างต่อเนื่องทำให้อาณาจักรสุโขทัยเนี่ยคะตกเป็นประเทศราชของอาณาจักรอยุธยาในที่สุดนะคะ ก็คือว่าเมื่อสมัยสุโขทัยเริ่มเสื่อมอำนาจลงนะคะ อยุธยาก็เข้ามาเป็นเมืองใหญ่ขึ้น แล้วก็นำเมืองสุโขทัยนี่นะคะ เป็นเมืองประเทศราชของตนนั่นเองค่ะ สมเด็จพระเจ้าบรมไตรโลกนาถนะคะ ทรงปฏิรูปการปกครองโดยการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางนะคะ การยึดครองมะละกาของโปรตุเกสในปีพุทธศักราช สองพันห้าสิบสี่ นั่นเองค่ะ ราวกลางคริสตศตวรรษที่ สิบหก นะคะ เมื่อราชวงศ์ตองอูของพม่าเริ่มมีอำนาจมากขึ้น การสงครามอันยาวนานนับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันเก้าสิบเอ็ด ส่งผลให้อยุธยาตกเป็นเมืองขึ้นนะคะ หรือว่าเป็นประเทศราชของอาณาจักรตองอูในที่สุด ก่อนที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจะทรงประกาศอิสรภาพในอีก สิบห้า ปีต่อมา ถือว่าอยุธยาเนี่ยนะคะ ตกเป็นเมืองขึ้นของตองอูเนี่ยมาอย่างยาวนานเลย ถ้าใครได้ดูหนังหรือว่าละครเกี่ยวกับสมเด็จพระนเรศวรใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่ามีการกอบกู้เอกราชกว่าจะเป็นไทยเราถึงทุกวันนี้ใช่ไหมคะ บรรพบุรุษของเราเนี่ยเสียเลือดเสียเนื้อมาอย่างมากมายเลยนะคะ นักเรียน กว่าจะมีทุกวันนี้ กว่าจะมีแผ่นดินไทยของเราทุกวันนี้นะคะ สมัยกรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ เมื่อกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเริ่มเสื่อมอำนาจลง ก็จะมีกรุงที่เกิดใหม่นะคะ นั่นก็คือกรุงธนบุรี ต่อมาก็คือกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองค่ะ แต่จะมีความเป็นมายังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ถึง สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เริ่มต้นหลังจากสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองค่ะ ได้ขับไล่ทหารพม่าออกจากแผ่นดินไทย ทำให้มีการรวมชาติ และได้ย้ายเมืองหลวงมาอยู่ที่กรุงธนบุรีนะคะ แต่เดิมเนี่ยอยู่ที่อยุธยานั่นเองค่ะ อยุธยาเมืองเก่าก่อน นักเรียนเคยได้ยินบ้างไหมคะ โดยจัดตั้งการเมืองการปกครอง มีลักษณะการเมืองการปกครองยังคงดำรงไว้ ซึ่งการเมืองการปกครองภายในอยุธยานะคะอยู่ก่อน โดยมีพระมหากษัตริย์มีอำนาจเด็ดขาดในการเมืองการปกครองเลยนะคะนักเรียน ในสมัยก่อนเนี่ยนะคะ พระมหากษัตริย์ถือว่าเป็นสมมุติเทพนะคะ มีคำสั่งที่เด็ดขาดมากๆเลยนะคะนักเรียน สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ ไทยเราเองนะคะ ยังต้องเผชิญกับการรุกรานจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ได้แก่ สงครามเก้าทัพ สงครามท่าดินแดงกับพม่า ตลอดจนกบฏเจ้าอนุวงศ์นะคะ กับลาว และอานามสยามยุทธกับยวนนะคะ ถือว่าในตอนต้นของกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ยังมีสงครามอยู่นะคะนักเรียน และตอนนี้เราก็อยู่ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เหมือนกันนะคะ สรุปบทเรียน อาณาจักรชาติไทยนะคะ มีความเป็นมาที่ยาวนาน มีอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองในช่วงเวลาต่างๆ โดยประวัติศาสตร์กระแสหลักนะคะ จะเลือกนับอาณาจักรอยุธยาเป็นราชธานีแรกของคนไทยเรานะคะ ตามด้วยอาณาจักรอยุธยา อาณาจักรธนบุรี และอาณาจักรรัตนโกสินทร์ตามลำดับนะคะนักเรียน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับการเรียนเรื่องอาณาจักรชาติไทยในวันนี้ นักเรียนอย่าลืมนำความรู้ที่ได้ และไปทำการบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะคะ